จ้าฉันไม่เจียมจู้กินจะอยู่บ้านหน้าให้ท่องตำบลขี้เหล็กอำเภอเมืองปลูกหัวไชเท้าเป็นอาชีพค่ะ ใส่โสมแดงตัวนี้มันจะเฮ็ดให้งามปลูกที่แรกนี่ได้ใบสองใบก็เอาตัวนี้ฉีดกะว่าไก่สิเป็นหัวก็เอาตัวนี้ฉีดมันจะหัวยาวยืดงามค่ะ
อืม
เป็นหัวแบบงามยืดตลาดต้องการค่ะ
ครับ อันอันตัวขวดนี่ซอยยังจังใดก่อน
เฮ็ดให้งามค่ะเฮ็ดให้งามบ่ได้ใส่อันปุ๋ยขี้ไก่ปานใดก็งามค่ะ
อืม
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีปานใดก็งามฉีดตัวนี้เทื่อหนึ่งสองเทื่อนี่งามใบมันสิ ใสขึ้นงามขึ้น
ครับ
ใบมันนี่จะแบบเป็นใบหยาบๆมันบ่เปื่อยบ่เฮ็ดให้มันเปื่อยถ้าใบมันกรอบมันก็จะเปื่อยนะค่ะนี่
อืม
ถ้ามันเป็นใบแนวนี้มันจะบ่เปื่อยบ่อันนี้นั่น
ครับ
หาไปอันดกไปขายก็บ่เปื่อยจังซี่นะค่ะนี่เป็นแนวนี้เป็นใบหยาบๆงาม
อืม
หัวก็งามถ้าใส่ตัวนี้หัวมันจะยืดงามยาวเลี้ยวตลาดต้องการ
ครับ นั่นบ่ตามน้ำน้ำอ้ายเพิ่นน่ะบ่
แม่นแม่น้อยเพิ่นเบิ่งนี่นี่นี่มีแต่หัวงามๆนี่ถอนขึ้นเบิ่งสิถอนขึ้นให้เบิ่งนี่ค่ะนี่
อ่าครับ เอาถอนถอนให้เบิ่งแหน่อ่ะ
นี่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 ถอนให้เบิ่งนี่นั่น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 ยังบ่ทันเต็มที่เด้นี่
โอ้นี่บ่ เอาขวดส้มแดงวางไว้กันก็ได้อ่ะนี่บ่เบิ่งเบิ่งหัวเป็นจังไดก็
แม่นหัวมันสิตลาดต้องการหัวยาวๆเลี้ยวๆแนวนี่ถ้าหัวใหญ่อ้วนเขาก็บ่มากตลาดบ่มาก
โอ้ต้องขนาดนี้บ่ต่อ
แม่นแต่ขนาดนี้ขนาดบ่อนพอถอนนี่นี่ขนาดถ้าก็ได้สามสิบห้ามือถ้าได้สี่สิบมือนี่มันจะยาวเลี้ยวยาวขึ้นกว่านี้อีกเอาใส่ถุงไปก็สิบักงามได้ค่ะนี่
อืม
นี่ผักบ่ทันพอขาย
เอาถอนให้เบิ่งอีกเนี่ยเบิ่งก่อนนะ ครับ
น่ะ
โอ้นี่บ่
ขนาดไม่ทั้งขอบได้นี่อยู่ข้างกลางมันก็งามคือกัน
อืม ครับ
มันจะเฮ็ดให้งามน่ะ
อืม นอกจากเฮ็ดให้หัวงามหัวนั่นแล้วแล้วแล้วซอยหยังอีกเนี่ยครับสมแดงนะ
มันก็ได้หลายเป็นหัวเบิดจูหัวแตะกอนบ่ได้ใส่โสมแดงมันมันจะหัวบ่ดีบ่เป็นหัวอันนี้เป็นหัวเบิดจูหัวแต่ก่อนให้นี่จะเคยได้ปลูกได้แปดตัน เดี๋ยวนี้สิได้สิบเอ็ดสิบสองตันพุ่นค่ะ
โอ้ย
ถอนเบิดนี่ค่ะ
อันอันก้อนบ่ได้ใช้สมแดงได้จักตันเกาะ
ได้แปดตันค่ะ
ครับ หลังจากมาใส่สมแดงอยู่อยู่นี่เนาะนี่เนาะ
จ้าใส่โสมแดงนี่ได้สิบสองตันค่ะนี่
โอ้นี่นะแป้งนี่นะนะ
ประมาณไร่กว่านี่แหละค่ะ
โอ้ครับครับ
เนื้อที่นี่ประมาณไร่กว่านี่
ครับ อืม
ใส่โสมแดงมันจะเป็นหัวเบิดทุกหัว
สีว่าจังไหนกับคนที่ปลูกหัวไชเท้าครับ ครับ
จังหวะนี้นะ